สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อเจ้าตัว จี ซี นะครับ เข้ากับตัวใช้งานในฟีเจอร์ของ Analog Input นะครับ ซึ่ง มันมีอยู่ ด้วยกัน สาม ตัวด้วยกันนะครับ ที่เราสามารถที่จะต่อเข้าไปที่ Analog Input ได้นะครับ ก็คือแรงดัน ศูนย์ถึงห้า โวลต์นะครับ แล้วก็ตัวกระแส สี่ ยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็มีตัว Thermocouple นะครับ ที่เป็น Type K หรือว่า Type T นะครับ เราสามารถที่จะ เลือกได้นะครับว่า <coughs> เราจะเอาตัวไหนเข้านะครับ แต่ว่าก็จะมี wiring แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวใน ในตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้เราดูเรื่องของ Analog ที่เป็นแรงดันกับกระแสก่อนนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของตัว ในส่วนของแรงดันนะครับ ในส่วนของแรงดันก็คือผมใช้ตัว Signal Generator ตัวนี้นะครับ ในการสร้างแรงดัน ศูนย์ ห้า โวลต์นะครับ จริงๆแล้ว Signal Generator ตัวนี้มันเป็นแรงดัน ศูนย์ สิบ โวลต์นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวโดยสเปคเนี่ยเราจะใช้ ศูนย์ ห้า โวลต์นะครับ ซึ่งมันจะต่อเข้ากับขา A บวกแล้วก็ขา A ลบนะครับ แบบเหมือนกับเราต่อแล้ววัดด้วยมัลติมิเตอร์แบบตรงๆได้เลย นะครับ เป็นแรงดันนะครับ ส่วนถ้าเป็นกระแสอ่าเดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับ ถ้าเป็นกระแสเนี่ยก็คือเราจะต้องต่อนะครับฝั่งที่เป็นอ่ากระแสฝั่งที่เป็น ฝั่งบวกนะครับ เราจะเป็นจะต้องต่อตัว อ่า อาร์ เอ นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว อาร์ เอ นะครับ ต่อจ้ำไปด้วยนะครับ กับขา A บวกด้วยนะครับ เพื่อที่จะรับเป็นกระแสนะครับ อันนี้ก็คือระหว่างแรงดันนะครับ กับกระแสมีการ wiring ที่แตกต่างกันนะครับ นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปทำให้ดูในส่วนของตัว แรงดันก่อนนะฮะแรงดันก่อน อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวให้น้องต่อ wiring นะครับ ให้เราได้ดูกันด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรา เราจ่ายไฟไปยังเลยเมื่อกี้ อ่าเดี๋ยวผมเปิดตัว wiring นะครับ ให้ดูนะฮะ อ่านี่นะครับ นี่นะครับขา อาร์ เอ อ่าตัว A บวกนะครับ ก็จะอยู่ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ขาแรกเลยนะครับ แล้วก็มาด้วย อาร์ เอ แล้วก็ A ลบนะครับ ส่วน B บวกนะครับ อาร์ บี แล้วก็ B ลบเนี่ย มันเป็น channel ที่สองนะฮะ มันเป็น channel ที่สองนะ มันจะอ้างอิงเป็น เอ ไอ ศูนย์ กับ เอ ไอ หนึ่ง นะครับ เอ ไอ ศูนย์ ก็คือตัว อาร์ เอ นะครับ ตัวตัวตัว A นะครับ ส่วนตัว B ก็จะเป็น channel ที่หนึ่งนั่นเองนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ เดี๋ยวเราต่อตัว แรงดันไฟบวกนะครับ ศูนย์จุดห้า โวลต์เข้าที่ขา A บวกก่อนนะครับ แล้วก็แรงดัน อ่าศูนย์โวลต์หรือว่าเป็น difference ศูนย์โวลต์ไฟลบมันเนี่ยเข้าไปที่ตัว A ลบนะครับ เข้าไปที่ A ลบนะ อ่านะครับ ส่วนไฟเลี้ยงนะครับ ไฟเลี้ยงของตัว ของตัวอ่า Signal Gen ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีไฟเลี้ยงของมันอีก สอง ตัวนะครับ เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ ศูนย์ โวลต์นั่นเองนะครับ ก็ อ่าเราสามารถที่จะ ต่อเข้ากับไฟเลี้ยงตรงๆได้เลยนะครับ ในที่นี้เราต่อไว้เรียบร้อยนะฮะ โอเคนะครับอ่ะให้ดูวิวนี้นิดนึงนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับเป็น อ่า แรงดันนะครับ ศูนย์จุดห้า โวลต์เข้านะฮะแล้วก็ตรงนี้นะฮะเป็น ศูนย์ โวลต์นะครับ ก็คือออกจากตัวนี้นะครับ ห้า โวลต์กับ ศูนย์ โวลต์นั่นเองนะครับ อ่าทีนี้ก็ อ่าเราจ่ายไฟนะครับ จ่ายไฟปึ๊บเข้าไปนะครับอ่าแล้วเราเปิดเปิดจ่ายไฟหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้มันออกมาที่อ่าผมจะโยกสวิตช์มาที่แรงดันนะครับ แรงดันตอนนี้ออกประมาณ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของการเขียนโปรแกรมกันนะฮะ ในการเขียนโปรแกรมนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวซอฟต์แวร์ของเราเลยนะครับ ตัวเมื่อกี้นะครับที่เราเขียนไว้ต่อเลยนะครับ การใช้งานตัว Analog เนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีการ enable นะครับ เพื่อที่จะให้รับสัญญาณตัว Analog เข้ามานะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูสกรีนนี้นะครับ อ่า อ่า ตัวนี้นะครับผมจะพามาดูที่ตัว ladder ของเราเลยนะครับ ตัว ladder นะครับให้เรามาที่ไอคอนตัวนี้นะครับ เป็นไอคอนที่เขียนว่า พี แอล ซี setting นะฮะ พี แอล ซี setting นะครับ ก็ดับเบิลคลิกคลิกขึ้นมานะครับ มันจะมีอยู่ช่องหนึ่งนะครับ เป็นภาษาจีนตรงนี้นะครับ เป็น analog นั่นเองนะ analog input นะครับ ผมอ่านไม่ออกหรอกครับ แต่ว่าเราเปิดเข้ามาดูในแท็บนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าให้เราเลือก input นะครับ ตั้งแต่ เอ ศูนย์ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม มันอาจจะมีรุ่นที่เป็นตัวมี analog มากกว่า สอง ตัวนะฮะ ในที่นี้ก็คือเรามี analog หนึ่งตัวนะครับอ่าสองตัวนะครับ ก็คือใช้ เอ ศูนย์ นะที่เราต่อ wiring ไว้นะฮะ ต้อง enable ให้ตรงนะ ตรงนี้คือ enable นะครับ ก็คือกดติ๊กตรงนี้ไว้นะฮะ enable เห็นไหมครับ พอติ๊กปุ๊บนะครับ มันจะให้เราเลือก range ที่เข้ามาที่ analog ของเรานะครับ ซึ่งในเวิร์กช็อปนี้เราจะต่อเป็น ศูนย์จุดห้า โวลต์กันก่อนนะฮะ ศูนย์จุดห้า โวลต์กันก่อน ก็ต้องเลือกตรงนี้เลยนะครับว่า range ที่เข้ามาเป็น ศูนย์จุดห้า โวลต์นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเรื่องของการ average นะฮะ average ก็คือการเอา Data เข้ามากี่ตัวแล้วก็ ทำการเฉลี่ยหนึ่งครั้ง แล้วก็ส่งออกไปเพื่อที่จะ display หรือเอาไปใช้งานนะครับ ตรงนี้เองมันจะทำให้ค่าของตัว ของตัว analog ที่เราเข้ามามันจะนิ่งนะฮะไม่ไม่ค่อยแกว่งนะฮะก็เลย เลือกได้นะฮะในที่นี้ผมก็ตั้งไว้สี่เลยนะครับ ส่วนตัว output นะครับ output มันสามารถที่จะ config ได้เลยนะครับ ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หกห้าสามห้า หรือว่า สิบหก บิตนั่นเองนะครับ ศูนย์ ถึง หกห้าสามห้า นะครับ หรือว่าเราอยากจะ config ให้มันเป็น ศูนย์ ตอนนี้เป็น ศูนย์จุดห้า โวลต์ใช่ไหมครับ ศูนย์จุดห้า โวลต์ สมมุติผมจะให้ออก ศูนย์จุดห้า โวลต์ที่ ศูนย์ ห้าพัน เลยก็ได้นะครับ อ่า ผมก็เซตตรงนี้เลยนะครับ ก็คือฝั่งศูนย์เนี่ยให้ออกศูนย์ฝั่งห้าโวลต์ให้ออก ห้าพัน อ่า อย่างนี้เลยนะครับ ก็ config ได้เลยนะครับ config ได้เลย ตัวนี้ก็จะมีเรื่องของการ offset อะไรเพิ่มเติมนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้ใช้นะ ก็คือกด yes ไปแค่นี้เลยนะครับ ในการทำพารามิเตอร์ของตัว setting นะครับ อ่า ทีนี้นะครับ ตอนนี้ผมจะได้ค่ามาอยู่ใน เอ ไอ ศูนย์ เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นหมายความว่า อ่า สมมุติผมอยากจะเพิ่มบรรทัดนะครับ ผมก็ไป insert นะฮะ เราสามารถที่จะเพิ่มแบบ insert ให้เป็นบรรทัดแบบเป็นลังก็ได้นะครับ หรือว่าผมอยากจะเพิ่มเป็นตัว network ครับ สไตล์แบบเหมือนของ อ่า Siemens ในพวกนี้นะครับ after นะ insert after มันก็จะขึ้น network มาให้เราอีกหนึ่งตัวนะ อ่า แล้วเราก็มาเขียนแยกว่าตรงเนี้ยมันเป็นตัว analog แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้คำสั่ง compare นะ ผมผมเลื่อนเมาส์มาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ อ่าผมพิมพ์ พิมพ์ไปตัวหนึ่งแล้วกันนะ ผมยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็ผมกด select ก็ได้นะครับ select แล้วก็มาเลือกที่ compare นะครับ compare แล้วผมก็บอกว่ามากกว่าเท่ากับแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะฮะตึ้งก็มานะครับ แล้วก็มันก็จะบอกว่าตัวอะไรนะครับ มากกว่าตัวอะไรนะครับ เปิดตรงนี้ก็ได้นะครับ เพื่อจะดู ค่าอ๋อโทษนะ มันเป็น เอ ไอ ศูนย์นะฮะ เอ ไอ ศูนย์นะโทษทีนะครับ เอ ไอ ศูนย์นะครับ อ่าโอเคนะครับ อ้างอิงโดยคำ เอ ไอ นะฮะถ้าเราสังเกตดูตรงนี้นะ เห็นไหมครับ มันมี เอ ไอ ให้เราอยู่นะฮะ ไม่ใช่ เอ ศูนย์นะฮะ เอ ไอ ศูนย์นะครับ อ่า แล้วก็มากกว่าเท่ากับ เค สองพันห้าร้อย ก็คือค่าเมื่อกี้เราตั้งไว้ช่วง ศูนย์ ถึง ห้าพัน ถูกไหมครับนั้น สองพันห้าร้อย ก็คือครึ่งหนึ่งนะ ก็คือเหมือนกับ สองจุดห้า โวลต์นั่นเองนะฮะ อ่า เรากด yes ไปนะฮะ นี่คือคำสั่ง compare นะฮะ แล้วก็ผมให้ M ตัวหนึ่ง on ขึ้นมาแล้วกันนะครับ ผมให้เป็น อ่าผมให้ Y แล้วกันเป็น วาย ห้า แล้วกันนะ แต่ว่าเราไม่ได้ต่อ วาย ห้า นะฮะ ก็ให้ วาย ห้า มัน on แล้วกันนะครับ ก็เอา output ตัวนี้นะครับ เอฟ แปด ตัวนี้นะครับ วาย ห้า ครับ อ่า enter โอเค เรียบร้อยนะครับ แค่นี้นะครับ เป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ compile นะครับ กด yes ไปนะครับ แล้วก็ กลับไปที่หน้าจอนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ก็ต้อง compile แล้วก็ดาวน์โหลดโปรแกรมลงไปอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ ดาวน์โหลดเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงการมอนิเตอร์นะครับ ภายในตัว พี แอล ซี ด้วยนะครับ ตรงนี้หน้าจอเนี่ยเราไม่ได้ทำการเขียนอะไรเลยนะครับ เราไม่ได้ทำการเขียนอะไรเลยเดี๋ยว เดี๋ยวเรากลับมาเขียนหน้าจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ แต่ว่าใน พี แอล ซี มันจะมีค่าละนะครับ แล้วก็มันสามารถที่จะอ่านค่าใน พี แอล ซี ได้นะครับ จริงๆเราน่าจะเขียนตัว display ไปเลยเหมือนกันนะ <laughs> เกมไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรารอมันดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ สำหรับตัว Display นะฮะตัว Display เนี่ยมันก็เอาค่าที่เป็นสัญญาณ เอ ไอ นะครับในตัวในตัวทัชสกรีนเองก็สามารถที่จะอ้างอิง เอ ไอ ศูนย์ เอ ไอ หนึ่ง ได้แบบตรงๆเลยเช่นกันนะฮะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เดี๋ยวผมจะในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูเรื่องของการทำหน้าสกรีนใหม่นะครับ แล้วก็การเปลี่ยนสกรีนเนาะแล้วก็การโชว์ Data ขึ้นมาในลักษณะของตัว Analog นะครับเป็นพวกตัวเลขนะครับจำนวนเต็มนั่นเองนะครับด้วยนะครับอ่าอันนี้คือเวิร์กช็อปตัวแรกนะครับเป็นตัว Analog ศูนย์ ห้าโวลต์นะครับ ศูนย์ ห้าโวลต์อ่ะ close ไปนะครับ อันนี้เราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นอ่าณตอนนี้นะครับในหน้าจอเราเนี่ยมันจะไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ มันจะไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับอ่าทีนี้ผมจะให้ดูตัวตัวตัวนี้นะครับในตัว พี แอล ซี นะ ตัวนี้นะครับเวลาเราทำการอออนไลน์นะครับออนไลน์เข้าไปดู พี แอล ซี ในตัวทัชสกรีนนะครับ หน้าจอของตัวทัชสกรีนมันจะดับไปด้วยนะครับ ไม่สามารถใช้งานหน้าจอได้นะครับอ่าผมมาที่เมนูตรงนี้นะครับดูนะฮะอ่าเดี๋ยวผมให้ตัวนี้เป็นตัวใหญ่ขึ้นมาก่อนแล้วกันนะนะครับอ่าผมมาที่ตัวนี้นะครับไอคอนตรงนี้นะครับ ชื่อว่ามอนิเตอร์นะครับ หรือว่ากด เอฟ สิบสอง ก็ได้นะครับไอคอนตรงนี้นะฮะตึ้งขึ้นมานะครับ มันก็จะอ่าสกรีนมันยุบยุบขึ้นมาหน่อยเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่ว่าณตอนนี้เองมันจะโชว์ค่า เอ ไอ ขึ้นมาให้เราแล้วนะครับหนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า เจ็ดนะครับหนึ่ง สาม เก้า เจ็ดซึ่งถ้าเราดูจากตัวซีนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ duplicate shot ให้เราดูนะครับอ่าอ่ะนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูซีนนี้นะครับ ก็ถ้าเราหมุนไปครึ่งหนึ่งก็คือ สองจุดห้า โวลต์เนาะนะครับ สองจุดห้า โวลต์ดูนะครับ แรงดันเราจะเป็นเท่าไหร่อ่ะสามละนะครับเปิด สองจุดห้า เห็นไหมครับ ช่วงแรงดันเราตอนนี้นะครับ เอ ไอ ศูนย์ มันจะเป็น สองพัน สองพันห้าร้อยสี่ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมี vary นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเราสังเกตดูได้ยินเสียงรีเลย์ไหมครับ ตอนนี้ วาย ห้า on แล้วนะ ถ้าดูจาก status ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ status วาย ห้า ถ้าเราต่ำกว่านะครับ มันก็จะ off นะ ถ้าสูงกว่ามัน on นะครับ นี่คือแรงดัน ศูนย์ถึงห้า โวลต์นะครับ เราสามารถที่จะรับค่าเข้ามาได้แล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูที่แรงดัน อ่า สี่ยี่สิบ กันนะ เป็นกระแส สี่ยี่สิบ มิลลิแอมป์กันนะ อ่า ตัวกระแสนะครับ สี่ยี่สิบ มิลลิแอมนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะต่อเพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือตัว อาร์ เอ นะครับ มาจัมกับ A บวกนั่นเองนะครับ แล้วก็เราจะโยกนะครับฝั่งที่เป็น output ของตัว Signal Gen ที่เป็นแรงดันนะครับ มาเป็นกระแสนะครับ ซึ่ง Signal Generator ตัวนี้มันสามารถที่จะ จ่ายให้ได้ทั้งแรงดันแล้วก็กระแสนั่นเองนะครับอ่า โอเค ทีนี้ เดี๋ยวผมจะให้น้อง ต่อสายนะครับ ก็คือเพิ่มสาย อาร์ เอ ขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ที่ Signal Generator เราจะเปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนเป็นตัว ยี่สิบ มิลลิแอมนะครับ โอเค ทีนี้ เดี๋ยวผมให้น้อง wiring ไปต่อนะ ในระหว่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของตัว อ่า พี แอล ซี กันต่อเลยนะครับ อ่าอันนี้เราปิดไฟไปนะ ในขณะที่มันมอนิเตอร์อยู่นะครับ ก็จะ error ฟ้องหน่อย อ่ะทีนี้เราจะมาเปลี่ยนนะครับ มาเปลี่ยน เดี๋ยวเราไปเข้า เอ ไอ สอง ดีกว่าไหม หรือว่าเราดีกว่าเนาะ อ่ะเอาอ่าโอเค เอ ไอ หนึ่ง ก็ได้ เอ ไอ ศูนย์ ก็ได้ เอ ไอ ศูนย์ ก็ได้ เอ ไอ ศูนย์ กับ เอ ไอ หนึ่ง นะ เอ ไอ ศูนย์ ก็ได้ โอเค เป็นตัวเดิมนะครับ แต่ทีนี้ เดี๋ยวเราจะต้องมาทำการกำหนดตัว config ใหม่เหมือนกันนะฮะ ปึ้งขึ้นมานะครับ ก็คือมาดูที่ตัว analog ตรงนี้นะครับดังนั้นหลังจากที่เรา enable แล้วนะครับ ตัวนี้ต้องเปลี่ยนเป็น สี่ยี่สิบ มิลลิแอมด้วย นะครับ แล้วตัว สี่ยี่สิบ มิลลิแอมเนี่ย มันก็จะทำการสเกลให้เราด้วยนะฮะ สเกลหมายความว่าเราสามารถที่จะอ่าสมมุติว่าผมบอกว่าเป็นค่า สี่ยี่สิบ ใช่ไหมครับ ก็คือเป็นค่าที่สมมุติ สี่ ถึง สองหมื่น แล้วกันนะ อ่าสมมุติเป็น อ่า สี่ร้อยถึง สองพันเนี่ย นะ หรือว่า สี่พัน ถึง สองหมื่น ก็ได้อ่านะครับ นี่คือค่า ค่าตัวอนาล็อกนะฮะที่มันจะเข้ามาเป็น สี่ยี่สิบ มิลลิแอมก็คือเป็นค่า สี่พัน ถึง สองหมื่น นะครับ สี่พัน ถึง สองหมื่น นะฮะดังนั้น ตรงนี้ผมก็กดโอเคไปนะครับโอเคนะตัวนี้ดูกระแสนะครับ หนึ่ง ก็คือ wiring ต้องเปลี่ยน สอง ก็คือ นะครับเรา enable ตัวนี้แล้วก็เลือกตัวนี้นะครับเป็น สี่ยี่สิบ มิลลิแอมนะครับแล้วก็ average เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กำหนดช่วงนะฮะช่วงสมมุติเป็น สี่ สี่พัน ถึง สองหมื่น นะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็กด yes ไปนะครับ กด yes ไปเสร็จแล้วปุ๊บอ่าทีนี้ ฝั่งนี้ก็เรียบร้อยนะ ผมใช้ตัวซอฟต์แวร์เดิมแล้วกันอ่าผมเปลี่ยนค่า ดับเบิลคลิกเปลี่ยนค่าได้นะ สี่พัน ถึง สองหมื่น ใช่ไหมถ้าครึ่งครึ่งก็ประมาณเท่าไหร่ครับ สองหมื่น อ่าสมมุติผมให้ หนึ่งหมื่น แล้วกันนะครับ ประมาณนะครับ อ่า ถ้ามากกว่าเท่ากับ หมื่น ให้มัน on นะฮะให้ y y ห้า on นั่นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวในหน้าจอนะฮะในหน้าจออ่า no no ในหน้าจอนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการสร้างสกรีนใหม่นิดนึงนะครับ ไปคลิกขวาที่สกรีนตรงนี้นะฮะแล้วก็ new screen นะฮะ เป็นสกรีนสองขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะฮะอ่าสีขาวเหมือนเดิมแล้วกันนะฮะโอเค แล้วก็ผมสร้างปุ่มนะฮะในการ interface ระหว่างตัวสกรีนหนึ่งกับสกรีนสองนะฮะตัวหน้าจอเนี่ยมันจะสกรีนหนึ่งจะเป็นค่าเริ่มต้นนะฮะดังนั้นผมจะมาที่ดับเบิลคลิกที่สกรีนหนึ่งตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ button screen ครับ แล้วก็เลือกไปที่สกรีนสองตรงนี้ นะ Open Screen เห็นไหมครับ แล้วก็ Open Screen สองนะครับอ่าแล้วก็ Shape อ่าผมเอาไว้แบบเดิมก็ได้นะครับ หรือว่าเราอาจจะมาดูที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ Label ตรงนี้นะครับ หรือว่าอ่าเป็น Picture อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มาดูใน Library ก็ได้นะครับอ่าดูรูปใน Library พวกนี้มันก็จะมีให้เรา อ่าเล่นกันอยู่นะครับ ระดับหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ ใส่รูปเองก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเอาง่ายๆก็คือเอาตัวนี้แล้วกันนะ นะเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ กดโอเคไปนะ อันนี้คือเป็นปุ่มที่ อ่า go to screen หนึ่งนะอ่าเดี๋ยวเอาใหม่ นะผมบอกให้มันเป็น ไปสกรีนหนึ่งเอาตัวไหนดีนะ มีหลายตัวเลยนะฮะ ให้เป็น arrow ไปฝั่งนี้ดีกว่านะฝั่งขวากดโอเคนะครับ เสร็จแล้วผมก็วางลงไปครับ นี่คือ มันกดตัวนี้นะครับ มันจะไปสกรีนหนึ่งนะ ถ้าเพื่อนๆเห็นดูตรงนี้มันจะเห็นเป็นสีเทานะฮะเห็นไหมครับ พื้นหลังมันนะ นะดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก solid เป็น transparent นะครับ มันก็จะกลายเป็นพื้นโปร่งนะฮะอ่า ตัวนี้เรามีตัวหนังสือนะฮะที่สามารถที่จะใส่ได้นะ อ่านี้สมมุติ main page อ่า หน้าสักสามสองกดโอเคนะครับ เราก็วางไปอ่าโอเคนะ ทีนี้ ไปที่หน้านี้อ่าผมกด copy ตรงนี้ไปก่อน Ctrl C นะครับ แล้วก็ไปที่สกรีนสองนะฮะ กดวางลงมาอ่าตรงนี้ผมเปลี่ยนบอกว่าเป็น analog อ่า input กดโอเคไปนะ เป็นชื่อหน้าเฉยๆนะอ่าเราก็จัด จัดแล้วนิดนึงนะนะครับ แล้วก็ผมมีเอาปุ่มนะเอาปุ่มให้มันกลับ home แล้วกันนะครับ ก็คือกลับไปที่สกรีนหนึ่งเนาะ ตอนนี้เราอยู่สกรีนสองนะครับ อ่า แล้วก็ไปที่ label picture นะครับ ไปเลือกอ่า home มาสักตัวหนึ่ง มีเยอะเลยนะ พวก pipe พวกแท้งพวก ลองดูตามความเหมาะสมนะครับ เราสามารถที่จะทำเพิ่มเติมเป็นรูปเป็นอะไรอย่างนี้ได้นะครับ อ่า เอาไหนดี วางไปก่อนแล้วกันนะ เอาอันนี้แล้วกันนะ กับ home นะ โอเค นะผมเขียนเลเวลมันบอกว่าเป็น home นะ โอเคนะครับ ก็กดโอเคแล้วก็วางไว้นะอันนี้เป็นการสร้างปุ่มเพื่อที่จะเรียกสกรีนหนึ่งกับสกรีนสองสลับกันได้นะครับ อย่าลืมเวลาเราเขียนนะครับ เวลาเลือกหน้าไปแล้วนะครับ ต้องมีปุ่มกลับหรือปุ่มไปต่อไม่งั้นเราจะไปหน้าไหนไม่ได้ต่อเลยนะครับ โอเคทีนี้ใน Analog Input นะครับ ผมโชว์ง่ายๆขึ้นมาโดยการใช้ตัว Numeric Display แล้วกันนะครับ Display นะครับ แล้วก็เรามาเลือกเลยครับตรงนี้ว่าเราจะโชว์อะไรนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยให้เราเลือกมาที่ Internal Controller นะครับ แล้วก็ไปที่ เอ ไอ เห็นไหมครับ เอ ไอ Channel ที่ศูนย์นะครับ ก็กด Enter ไปนะครับ ตัวขนาดตัวหนังสือจาก สิบหก ผมให้เป็น ยี่สิบสี่ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ หรือเราอาจอยากจะให้มันเป็นฟอนต์ที่เป็น digit ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นพวกคล้ายๆกับ เซเว่น segment อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ให้พื้นตัวหนังสือเป็นสีเขียว อ่า พื้นข้างหลังเป็นสีดำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สามารถ อ่า เดี๋ยวนะ background color นะฮะ นี้นะครับ ก็สามารถทำได้ อ่า กดวางลงไปนะ ตรงนี้นะครับ เราดูนะ digit มันนะ ตอนนี้เราสี่ digit นั่นหมายความว่ามันได้แค่หลักพันนะ เมื่อกี้เราหลักหมื่นนะครับ ผมเพิ่มไปเป็นห้าแล้วกันนะครับ อ่า กดโอเคไปนะ นี่นะครับ ก็คืออนาล็อกของเรานะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ อืม อนาล็อก เดี๋ยวเราจะลอง ลองโชว์ดูก่อนนะครับ วาย ห้า อ่า ผมกด ramp วาย ห้า นิดนึงแล้วกันนะครับ ถ้า on นะครับ เป็นสีเขียวนะครับ อ่า ตัวนี้ วาย ห้า เนาะ อ่า คลิกขวา อ่า คลิกเลือกนะครับ internal controller เป็น วาย ห้า อ่า กด enter นะครับ ก็โอเค แล้วก็วางออกมา อ่า โอเคนะครับ ทีนี้ตัวนี้นะครับ เมื่อกี้เนี่ยเรา fix ถูกไหม เรา fix ว่ามันเป็น K หนึ่งหมื่น ถูกไหมครับ K หนึ่งหมื่น ก็คือค่า ค่าอะไรครับ ค่าที่เราบอกว่ามันถ้ามากกว่า หนึ่งหมื่น ก็คือ วาย ห้า on อะไรอย่างนี้นะครับ อ่า ตรงนี้เรา fix ไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเรื่องของ Memory อะไรกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่า โอเค ทีนี้เรามาทดลองกันดูนะครับ ว่า อ่า เดี๋ยวผมจะดาวน์โหลดโปรแกรมตัวนี้ลงไปนะครับ แล้วก็อ่านค่า Analog Input ที่เป็นกระแสนะครับ ตอนนี้เราเซตไว้ สี่พัน ถึง สองหมื่น นะครับ ค่าที่เข้ามาก็คือ สี่ถึงยี่สิบ มิลลิแอมนะครับ ที่เพจ อ่า อีกหนึ่งเพจนะครับ เป็นเพจ Analog Input นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการดาวน์โหลดโปรแกรมลงไปนะครับ ตึ้งนะครับ อ่า กดดาวน์โหลดเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวตัวนี้นะครับก็คือ ตอนนี้นะครับน้องต่อนะครับต่อสายไว้เรียบร้อยนะครับ ก็คือขานี้นะครับก็คือเป็นตัว A บวกนะครับ เมื่อกี้เราต่อ A บวกกับ A ลบใช่ไหมครับ ตอนนี้มี อาร์ เอ ตรงนี้อยู่ตรงกลางด้วยนะครับ ก็คือต่อจ้ำเข้าหากันอย่างนี้นะครับ ก็ตาม wiring เลยนะครับ เราสามารถเรียนรับเป็นกระแสได้แล้วเราก็ไปเปลี่ยน config หน้าตัว PLC กันนั่นเองนะฮะ เปลี่ยนเพื่อที่จะให้มันรับเป็นกระแสนะครับ สี่ ยี่สิบ มิลลิแอมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะตั้งได้นะว่าถ้ามันมา สี่ มิลลิแอมเราจะให้ออกกี่แรงดันเท่าค่าอนาล็อกมาเท่าไหร่ ถ้าเรา ให้มันเป็น ยี่สิบ มิลลิแอมให้ค่ามันออกมาเป็นเท่าไหร่นั่นเองนะครับ อ่าตอนนี้เราก็ดาวน์โหลดอยู่นะครับ ดาวน์โหลดโปรแกรมอยู่ อ่าโอเคนะครับ เรียบร้อยละกดโอเค อ่าทีนี้ตัวสกรีนเราเห็นไหมครับ มันก็จะมีปุ่มกดด้วยเนาะนะผมก็จะกดไปเป็นอีกหนึ่งเพจนะ ปึ๊บเห็นไหมครับ ตอนนี้มันห้าพัน สองร้อยอ่าห้าพันยี่สิบเอ็ดเนาะเดี๋ยวเรากลับมาโชว์ที่มิลมิลลิแอมเนาะ แล้วก็อ่า เห็นไหมครับ ตอนนี้คือกระแสผมมันต่ำกว่านะต่ำกว่าสี่มิลลิแอมนะครับ มันก็เลยขึ้นเป็น สี่พัน นะฮะ ค้างอยู่ที่ สี่พัน นะฮะ อ่านะครับ อันนี้กระแสขึ้นมาที่เห็นไหมครับสี่กว่ามิลลิแอมนะครับ ก็คือ สี่พัน อ่าตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ ค่า maximum นะครับ maximum ที่ ยี่สิบ มิลลิแอมนะครับอ่าตอนนี้มากกว่า หมื่น เห็นไหมครับมากกว่า หมื่น มันก็จะ on นะฮะ ว าย ห้า on นะถ้าน้อยกว่า หมื่น ไหมครับ ว าย ห้า ก็จะ off นะฮะอ่านะครับ แล้วเราก็เลื่อนไปให้มันถึงอ่า ดูนะครับ นี่คือ ยี่สิบ มิลลิแอมนะครับ ก็ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จุด อ่าอยู่ประมาณนั้นนะครับ อ่ามีสกรีน อ่าประมาณนี้นะครับ นี่คือตัว อ่า กระแสนะครับที่เราสามารถที่จะรับเข้ามาในส่วนของตัว อ่า ตัว พี แอล ซี ตัวนี้ได้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ได้เรียนรู้เรื่องของการ รับแรงดันนะครับ ศูนย์จุดห้า โวลต์รับกระแสนะครับ สี่ร้อยยี่สิบ มิลลิแอมนะครับ แล้วก็การตั้งค่านะครับ เหมือนกับเป็นการ scaling เลยนะครับ แล้วก็ พวกนี้เวลาเราเอาไปใช้งานอย่างเช่น เราเอาไปทำเป็นพวก pressure sensor อะไรเงี้ย เราสามารถที่จะบอกว่า ศูนย์ อย่างสี่ร้อยยี่สิบ มิลลิแอมเป็นสี่ เป็นสี่กับ อ่าเป็นศูนย์กับห้าบาร์อะไรอย่างเงี้ยครับเราสามารถที่จะทำสเกลแบบนั้นได้ตรงๆ โดยการปรับ config ตัวนี้แล้วก็เอา เอ ไอ ศูนย์ ที่เราอ้างอิงถึงเนี่ยเอาไปใช้งานได้เลยนะครับอ่าแล้วก็มีการทำเป็นกระแสนะครับ ส่วนหน้าทัชสกรีนผมได้อ่าแสดงให้เห็นภาพว่าเราสามารถที่จะทำได้หลายๆสกรีนนะครับ แล้วก็มีปุ่มในส่วนของอ่า screen button นะครับ เพื่อที่จะกำหนดว่ากดปุ่มนี้แล้วให้ไปเปิดหน้าสกรีนไหนนั่นเองนะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้ก่อนนะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไปดูเวิร์กช็อปต่อไปในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบการบรรยายไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ